นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร ชาติธัมมาสตาชาติยาปริมุจจันติ สัตว์โลกผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความเกิดได้ สัตว์โลกผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความแก่ได้ สัตว์โลกผู้มีความเจ็บเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความเจ็บได้ สัตว์โลกผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความตายได้ สัตว์โลกผู้มีโสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายสะเป็นธรรมดา ย่อมพ้นได้เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรเจริญธรรมทุกๆคน ก็ขอความสุขสวัสดีให้มีกับพวกเราชาว DMG และก็ประชาชนชาวสยามของในหลวง และขออนุโมทนากับคุณดนัยจันทร์เจ้าชายและครอบครัวที่ได้จัดโครงการนี้ ให้ทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ฝึกจิต และก็เป็นการเผยแผ่ธรรมะ ให้ทุกคนประชาชนทุกคนเนี่ยได้มีที่พึ่งที่เกาะภายในนั่นเอง วันนี้ บางคนเคยเรียนรู้ไปแล้วในการฝึกจิต บางคนยังไม่เคยฝึก และบางคนฝึกแล้วเอาไปใช้บ้าง บางคนฝึกแล้วลืมเอาไปใช้บ้าง ลืมเอาไปใช้เนี่ย แต่บางทีไปใช้หน่อยๆก็ยังดีนะ ใครได้ฝึกแล้วเอาไปใช้บ้างไหนยกมือขึ้น โอ้โห เยอะเหมือนกันแฮะ อนุโมทนา โอ้นี่เอาไปใช้ยังไงบ้างเนี่ย ไหนขอมีไมค์ไหม เราจะสังเกตดูนะ เวลาเนี่ย ถ้า ถ้าเวลาเนี่ย เราเจออุปสรรค เราจะสังเกตว่า เรามีปัญหาก่อน และเราค่อยฝึก และเราค่อยปฏิบัติ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ขอไมค์นะ ไหนอ่ะ ขอคุณคุณนายก่อนเลยแล้วกัน เอาไปใช้ยังไง
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับก็เอ่อเวลาที่มีสติก็จะเอ่ออันดับแรกเนี่ยวิหารธรรมก็คือลมหายใจฮะก็จะอยู่กับลมหายใจ
ฮะ
เป็นปกตินะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็เอ่อเวลาที่ระลึกรู้ก็จะสังเกตถึงอาการที่วูบวูบ
อ่า อ่า
อยู่ตรงไหนของร่างกายอาจจะเป็นตรงศูนย์กลางหน้าอกหรือว่าที่ตรงตรงมือจะตรงปลายเล็บจะปลายนิ้วจะเห็นค่อนข้างบ่อยอะฮะ
อ๋อ
ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายหรือทำอะไรเราจะเห็นเอ่อที่มันมีการเคลื่อนไหวตรงนั้นอยู่
วุบปุ๊บ
วุบอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็แล้วก็เข้าไปดูอยู่บ่อยๆมันก็จะมันก็เป็นการเคลียร์
อ่า อืม
เคลียร์อะไรต่างๆนะครับผมไม่ทราบว่านี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ
อืม ถูกต้อง
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยพอเวลาถ้าสังเกตไอ้ตัวนี้นี่ก็เลยพอเราเอ๊ะทำไมมันอย่างนี้เพราะเพราะพอเวลาเราความรู้สึกปุ๊บเราน้อมเข้ามาปุ๊บ ไอ้ตัวหัวเนี่ยจะโล่งก่อนแล้ว ตัวความคิดตัวนี้เราจะไม่ยุ่งกับความคิดแล้วแต่ที่เรารู้สึกเนี่ยไม่ใช่รู้สึกแค่ข้างนอกอย่างนี้เนี่ยนี่ก็เรียกรู้สึกข้างนอกเรานั่งอยู่ นั่งอยู่โหปวดจังเลยปวดก็เปลี่ยนอิริยาบถนะอย่าไปทนกับการนั่งนะ การฝึกเนี่ยเราอย่าไปทนการปวดข้างนอกที่เราฝึกเนี่ยเราไม่ได้ฝึกเวทนานอกนะเราฝึกเวทนาในเวทนา ในแปลว่าอะไรมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องสัมผัสได้ด้วยภายในเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราเคยฝึกแค่กาย เวทนา จิตธรรมนะในหนังสือเด็กๆเราก็เรียนอย่างเงี้ยกายเวทนาจิตธรรมแต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยในพระไตรปิฎกเนี่ยพูดกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนะ คนละแบบกันนะ พระเจ้าบอกว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารติเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหารติจิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารตินะพิจารณาเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเห็นไหม แต่ถ้ากายเวทนาจิตธรรมไม่มีนะของพุทธเจ้าไม่มีนะอันนั้นก็เรียกว่า เขาบอกกันนี่ก็เรียกว่าเป็นการส่งเคราะห์ขึ้นมาเฉยๆเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะเอาที่พึ่งที่เกาะตรงไหนเขาก็เลยเอ๊ะ ดูลมบ้างแหละใช่ไหมดูลมถามบอกผิดไหมไม่ผิดนะแต่ดูลมกับอานาปานสติ คนละเรื่องกันอีกนะ ดูลมคืออะไร อานาปานสติคืออะไรดูลมก็คือบางคนดูอย่างเงี้ย แล้วสังเกตอ่ะเอานิ้วมาแตะเอานิ้วมา สูดลมหายใจยาว แล้วผ่อนออกมา อ่ะหายใจเข้า หายใจออก มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมอ่ะคราวนี้เราสูดเข้าไป อ่ะทำเหมือนเดิมเอานิ้วแตะเหมือนเดิม สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกเหมือนกลืนเข้าไปคล้ายๆกลืนเข้าไป แต่ลมหายใจก็ออกอยู่นะ สูดอีกทีนึง แต่มันจะออกนิดเดียวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอก ต่างกันไหม นี่แหละพุทธเจ้าถึงบอกอานาปานสติเนี่ยเพื่อให้มหาสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ อานาปานเพราะไม่งั้นนะธรรมดาเนี่ยเราดูลมเนี่ยเราจะไปดูแค่ตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วจะจดจ่อกับตรงนี้คือรู้สึกไปตรงนี้ แต่เวลา เราตัวลมตัวเนี้ยมันเกิดลืมอ่ะ ตอนนั้นสังเกตเวลาเราลืม ดูลมหายใจ และอีกแป๊บหนึ่งเฮ้ยเราหายใจหรือเปล่าเนี่ยตอนนั้น มีไหม มีอาการนี้ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นมันคือสภาวะตัวความคิดตัวหนึ่ง แต่เวลาก่อนจะตายนี่สิที่เราฝึกเนี่ยเราฝึกไปเพื่อตายนะไม่ได้ฝึกเพื่ออยู่ เวลาเราจะตายเนี่ยถ้าเราไปดูลมเนี่ยมันจะขาดใจตาย แต่ถ้าเวลาเราเรากลับมา สูดแล้วรู้สึก พอดูจิตเสร็จปุ๊บเราจะรู้เลยตัวนี้มันจะสงบแล้วเวลามันจะจิตตัวนี้มันจะหลุดออกจากร่างมันจะปุ๊บถ้าคนยังไม่เคยจิตหลุดออกจากร่างเนี่ยจะยังไม่รู้ นะมันจะหลุดออกมาอย่างเงี้ยมันจะวุบหลุดออกมามันจะหลุดแบบ ไม่มีความรู้สึกมันจะหลุดออกมา แล้วบางทีบางคนกายทิพย์จะแยกมาเป็นกายทิพย์เป็นกายกายหนึ่งแยกออกมา ก็จะเห็นเองนี่เขาเรียกว่าด้วยสันทิติโกบรรลุแล้วเห็นเองคือจะเห็นออกมาเป็นสภาวะตัวหนึ่งนะ แม้แต่จิตตัวนี้จะหลุด หรือกายตัวนี้จะหลุดหรือวิญญาณตัวนี้มันจะแยกออกมาจากร่างกายมันมีได้หมดฉะนั้นเห็นมันอยู่รู้มันอยู่ มันเป็นไปได้หมด สภาวะตัวนี้เป็นไปได้หมดฉะนั้นแต่ข้างในเนี่ยที่เราฝึกจิตเนี่ยเพื่อจะไม่หมายมั่นกับสภาวะต่างๆคือเห็นสภาวะต่างๆแล้วไม่หมายมั่นนั่นเอง ฉะนั้นคลื่นกระแสที่โยมนายเนี่ยบอกพอปุ๊บกำรู้สึกใช้ได้หมดบางทีมันออกไปรู้สึกตรงนี้บ้างรู้สึกตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างขึ้นไปตรงหัวบ้างแผ่ไปทั่วร่างบ้างพอนิ่งๆหน่อยเอ้ยมันก็รู้สึกเฮ้ยอ๋อออกไปทั่วร่างเออเราก็รู้แล้วว่าอ๋อมีนะมีนะ ใช้ได้ อนุโมทนาไหนใครอีก